โว
พี เอ็ม เดโวพี เอ็ม เดโวอยู่ข้างหลังสุด
โอ้ยหลังไหนวะชิบหาย
เป็นโอ้หลังขวาผม
รู้แล้วอยู่อยู่ในบ้านแล้ว
ปาปากี่มันเอาให้ตายเฮ้ยพี เอ็ม เดโวอยู่ไหนเนี่ย เร็วมันกดมันกดทงมั่วแล้วมันกดทงมั่วแล้วมันกดทงมั่วแล้วไวๆมันกดมั่วแล้ว
มันอยู่หินแปดเก้าคนไอสัตว์ตีหินเกือบแตกแม่งกดเดวพ่องตาย
เป็นเทคนิคของเซิร์ฟเวอร์พอลลิงครับ
slash เอ็น ที เลย
พี่พี่เกียวกด เอ็น ที ด้วย slash เอ็น ที อ่ะ
แตกแล้วแตกแล้ว
แตกแล้วไปกลางไปไป
กลางกลางกลาง
หนักถึงเก้าสิบ
เฮ้ยเฮ้ยเราดันไปเป็นกลุ่มนะอย่ามั่วนะเผื่อผลิตภัณฑ์มันมาช่วยนะดันไปเป็นกลุ่มนะบอกให้
โซนน้อยโซนน้อยทะลักเข้าไปดิโซนน้อย
ทูล่าพูดคำว่าจับแล้วสิ
จะบอกว่าจับแล้วไอ้เหี้ยแต่ตาย
ไปไปแล้วให้อยู่เดินหลุดดิ
เอ็มพีเอ็มดับพีเอ็มเดโวหน่อย
โดนโควิดแตก
น่าเลี้ยวไปดิเลี้ยวไปดิแลนแล้วน่าเลี้ยวไปสิเลี้ยวดิเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
หมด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 
ไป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 
แดงหมดแล้ว
แค่นั้นแหละปล่อยมันไม่ต้องฆ่ามันมันเออ
ดันต่อดันต่อดันดันขึ้น
ดันต่อพีเอ็มปิดเดอร์พีเอ็มปิดเดอร์พีเอ็มปิดเดอร์
พีเอ็มตอนสอุ้ยโดนอะไรวะ
โดนเตะสิทธิ์
มากี่หน้าเสาหน่อยมากี่หน้าเสาหน่อย
เอาให้อยู่เอาให้อยู่เอาให้อยู่กดให้มิดตอนนี้เราได้
ได้ไหนมันฆ่าเหี้ยอะไรวะเนี่ยมันใส่กูเนี่ย
เอาไหนเอาไหนมัน status เปล่า
ไอ้ชิบหายกากเลย
ดู status ดิวงเล็บข้างหลังอ่ะไอ้ข้างหลังอ่ะ
บอสดิพี่ที
โดนเตสิทธิ์เหมือนกัน
เฮ้ย
โดนเตสิทธิ์โดนเตสิทธิ์
เฮ้ยเร็วๆหน้าบ้านพวกมันปิดหมดแล้วนะบอส
อะไรวะ
จับหมดแล้วจับหมดแล้ว
หน้าบ้านพวกมันปิดหมดแล้วนะ
เฮ้ยแม่งโดนเตสิทธิ์ไม่คนดิสเลย โอ้ยได้หายแล้ว
ที่อยู่หน้าวัด เค โอ เอฟ แบบนี้ที่ตายมาแม่งปิดหน้าบ้านเราอยู่อ่ะ
ครับครับครับ
มีแลนมีแลนปะวะโคเม
จับให้แล้วเร็ว
เอ็มดีไหลเข้าไปนะ
ทะลักแล้ว
เหี้ยเหี้ยมึงขึ้นไปพ่นดิสัส
โอ้ยเอ็มดีด้านหลังมาแล้วทั้งกิวเนี่ย
ทะลักแล้วทะลักแล้ว
เอ้าเฮียติด
ใจเย็นใจเย็นถ้าคิดว่าได้ก็ใจเย็นไม่ได้หุงมั้ง
พายุดักอยู่พายุดักอยู่ตีไปโอเค
ชิมหายหน้าบ้านไม่มีพายุ เออขึ้นแล้ว
ดีลีดอ่ะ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 
เอกอยู่ไหนเอก
เอกอยู่หลังสุดเลยพี่ผมยืนตรงกลางกลางหลัง
ปิดปิดด้านซ้ายด้านซ้าย
ผมชิง ก่อนแล้ว วันนี้ทำไมกล่องไม่ค่อยติดเลยวะเฮียแปลกๆว่ะ ตรงไหม ไปกลับบ้านไป
โอ้ทีแซดคนเยอะดีเว้ย
ปะกู
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนโดนน้อยป่ะโดนไม่เยอะนี่โดนไล่
โดนโดนนิดเดียว
เดี๋ยวตัวจับหน่อยใครจับใครจับสองตัว
อีกหนึ่งตัวครับเอ็มดี เคลียร์ไว้ครับข้างหลังเคลียร์ไว้หน่อย
ล่าหลัง
ระเบิดหลุดหลังระเบิดหลุดหลังระเบิดหลุดหลังระเบิดมาแวว
ระเบิดตายแล้ว
ไอ้เหี้ยโดนปลา
ห้าเก้าแก้หน่อย
มาเล่นรถที่ครับ ขอรถข้างหลังหน่อย โอเคครับผมครับกิมบาทแล้วเดินผ่านเลยครับเมื่อกี้ บาทได้ skill ไม่ได้แล้ว คน
เสร็จแล้วลงกันหมดแล้วเที่ยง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 วิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยเอ็มดีมาบอส
ไหลไปเลยไหลไปเลย
ไหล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 
เดินหน้าอย่างเดียวพวกมึงอ่ะเข้าไปเลย
จับพัน อี เอ็กซ์ ยังเนี่ย
จับไม่ได้ครับเต็ม
บอสบอสสั่ง อี เอ็กซ์ ดักห้าหนึ่งดัก เอ็ม ดี สั่ง อี เอ็กซ์ ดักห้าหนึ่งดัก เอ็ม ดี บอกให้เขาดักตรงห้าหนึ่ง เอ็ม ดี เลย สั่งได้ป่ะสั่งได้ป่ะ
เข้ากันอยู่ห้าหนึ่งแล้วเนี่ย
เออบอกให้ อี เอ็กซ์ กันห้าหนึ่งดัก เอ็ม ดี ไปเลย
เราต้องโยกหลังแล้วเราต้องโยกหลังแล้วใครตายเติมซ้ายบนโน่ใครตาย
กำลังเติมครับ
พี ดี เอส
ซ้ายบนโน่เอาปอกตัวเองเนี่ย
บอส พี ที เอส
ฮะ แต่อะไร พี ที เอส อ๋อบอก ดี อาร์ เมื่อกี้นะ พร้อมยังพร้อมยัง
ยังเอายัง
ไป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 เข้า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  ชุล่าเติมตับจับเรื่อยๆฮะชุล่าเติมจับเรื่อยๆที่เหลือยัดโซนที่เซฟรออะไรครับ ฮัลโหล ที่เซฟรออะไรเติมบ้านดิ โซนทะลักแล้ว
รับทราบ
เติมยัดมาเติมยัดมา คุณต้องเดินสู้ฮะไม่ใช่ถอยสู้
มันเริ่มหมดแล้วเนี่ยมันเริ่มหมดแล้วเดินมาเดินมาเดินมา
ดันเลยดันเลยเนี่ย
เกมอยู่ไหนวะมาเดโวข้างหลังหน่อยดิตรงห้าสองเนี่ย
เอออยู่หลังมึงเนี่ย
เออกดเดโวดิ
เดินมาเดินทะลักมาเดินทะลักมาหมดแล้ว อย่ามัวฆ่าตัวสองตัวครับ เลยทับเลยโซนบางทับเลยแรงอยู่
แรงหัวโค้ง
พีเอ็มเราซ้ายนะพีเอ็มพีเอ็มเราด้านข้างนะ
แรงแล้วแรงแล้วมาเดินมาดิเดินทับมาดิยืนพ้นสู้ทับมันสิครับเดินดิเดินเดินเดิน เดินเดินเออเดิน
เดินไม่ดีที่ไม่ต้องวนแล้วไม่ต้องวนแล้วเดินไปเลย
เป้าหมายไว้พุ่งชนเดินดิ
จับแล้วเร็ว
เฮ้ยอุด safe ก่อนไหมถ้าเกิดเราไม่อุด safe มันจะกดธง
เป้รถไล่เอกด้วยตีบอส
จะอุดเปล่า safe อ่ะหรือจะหิน
อุด safe
อุดคาฟ้าอุดคาฟ้าเรื่องหินปล่อยไว้ก่อนอุดคาฟ้าให้ได้ก็จบ
กูว่าให้พันอุดดีกว่าแล้วเราตีหินดีกว่า
ก็มากับกูดิมันกดธงมาเต็มเลยเนี่ย
บ้านปิดคาฟ้าก่อนได้ไหมปิดคาฟ้าก่อน ตัวหินน่ะมันดักฆ่ามึงวิ่งไปทีละตัวสองตัว
กดแก้มันในตี้เลยทุกตี้เลยกดแก้มันนะ
ก็ตาย
ปั่นปิดคาฟ้าไปเลย
คาฟ้าไปก่อนหินน่ะ
หินแตกชัวร์กดคาฟ้าไว้
มันมอบแล้วมันไม่กดแล้วมันมอบแล้วโทษที
ดิดดิดพี่วิทย์ดิดพี่วิทย์ดิดบอสติดหลับอยู่พี่โห
เอาโซนโซนหนึ่งหนึ่งยังไม่ยังไม่เรียบร้อยนะไอไอตรงเขาเขาเขาหนึ่งหนึ่งแล้วตรงสามหนึ่งกำเฮ้
อะไรอ่ะเคผมมาแลนให้แล้วครับ ผมมาแลนให้แล้ว
มาแล้วปากีมาแล้วนะปากีมาแล้วแรงไปเรื่อย
เป้ปัดหลับหน่อยเงือบ
โอ้โหเหี้ยโคเมตมันบอกจบ
พายุหน้าไม่มีนะพายุหน้าไม่มีนะ
ดูล่าหลุดหินหนึ่ง
เคลียร์ไม่มีนะเอ๊ะครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยดีเลยครั้งที่หมายเครื่องกู
บอสบอสถ้างั้นเอกไหวป่ะตรงนั้นไหวป่ะ
กันได้อยู่
สามหนึ่ง
ได้อยู่มันไม่ทะลักเติมมา
สามหนึ่งยังยื้อได้กดมา
ไอ้ดิดลูนดิดลูนดิดลูนมันเหี้ยหนัก
โอ้โดนแมงดา
มีเดโวอีกนะ
เฮ้ยถ้าสามหนึ่งใครเติมไม่ได้กดสี่สองก็ดันออกมาเอานะบอสกดสี่สองดันออกมาเอาได้
เป้เบสบอสดิ
ไหวป่ะสามหนึ่งยังไหวป่ะครับ
ไหวไหวไม่ทะลักเลยกดมา
ไหวอยู่มามา
เคไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
สี่สองบอสสี่สองบอสสี่สอง
ไม่ไหวแล้วสี่สองไม่ไม่ไม่ไหวสี่สอง
กดสี่สองครับกดสี่สองไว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 สี่สองนะสี่สองนะตั้งรอเลยตั้งรอเลย
โดดจับดิมันดันมาเห็นไหม
ทางแคบอย่าง
รออะไรอยู่รออะไรอยู่ชูล่ารอโซนแตกเหรอครับ
ลบแลนลบแลนลบแลนอย่าเพิ่งห่วงปลา
คุณรอโซนแตกเหรอคุณค่อยจับอ่ะคุณโดดเข้าไปจับดิมันดันมาแล้วเนี่ยรออะไรรออะไรโดดดิ
ชูล่าอยู่ข้างหลัง
อองบุกดิดแล้วฆ่าเลย
กดไว้
โอบีหมดแล้ว
โอเคหมดหมดเดินมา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 ไว้ดิกดดิ้ง
บอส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 เมื่อกี้เกตสองเราซ่อมป่ะบอส
ไม่ซ่อมเกตอะไรเลยหัวกิ้วไม่มี
อ้าวชิบหาย
จะได้เร็ว
ไม่บอสแล้วไม่มีใครเข้าตัวอยู่ได้เลยเหรอบอส
บอสเข้าได้บอสเข้าได้เดี๋ยวบอสเข้าซ่อมบอสต้องซ่อมซ้ายขวาอีก
โอเค
พีมาคุมแตกจบต้องเรียกหรอกพันเขาเรียกของเขาบ้าง
ไป โอ้ยเมื่อยวะ
โซนละหมดโซนละหมดแล้ว
โอ้แหลกเนี่ย
ไวแหลกชิบหายเลยอะไรวะเนี่ย
ไอ้ปาดบอสเป้อยู่ไหนอะ
ยังยังยังไปไม่ถึงยังไปไม่ถึง
พีวิทแลนด์ต่อบอสเลย
เคลียร์ตัวจับหน่อยหนึ่งสองสาม
โดนจับโดนจับ
หก
แอดแอด
ชุดเอ้ยโลโย่ตัวเดียวปล่อยก็ได้ครับโลโย่ตัวเดียวปล่อยก็ได้ครับของวอเตอร์ฟักอะปล่อยไปเลยครับ ไปเอาดงหลักเราเป็นตัวเป็นใหญ่
ถอยถอยมาโดนกินอ่ะโดนเชนกินอ่ะถอยมาดิ
แต่รับ damage ให้เพื่อนโดนสะท้อนเอานะ
ฆ่ามัน ไม่ได้ถอย
แล้ววะ
กูตายแล้วมาพี่
หมดบ้าพง
เราน้อยละเราน้อยละ
User joined your channel.
คุมแรงดีๆนะ
พีเอ็มเดโวดิพีเอ็ม พีเอ็มอยู่หลังสุดพีเอ็ม
ติดหลุม
เดินยังไงไปตกหลุมรักบุรินเหรอ
แรงไม่ขึ้นเลย
พี่วิทแลนด์ไงกูบอกว่าพี่วิทแลนด์ต่อ
วิทไม่อยู่
เอ้า อิงแลนด์นิงแลนด์เลยฮะหนิงชื่อหนิง ทีแท้เขาไปแย่
โดนโควิดตายแล้ว
ลงเดินลงคลิกเมาส์ลงมาคลิกเมาส์ลงมาคลิกเมาส์ลงมาข้างบนรออะไรคลิกเมาส์เดินลงมา คลิกลงไปทับมันแล้ว เร็ว ข้างบนรออะไรเดินลง
เร็วๆเดี๋ยวตาแดงมาหลัง ขอบ้านกี่หลังหน่อยดิ
เดินลงมาหน่อยดิข้างบนรออะไร ลงมาดิ
โดนติดดำโดนจับ
ข้างบนรออะไรลงมาลงมา
ระวังโลโย่มานะกดแมงดาบ่อยๆนะเล่นกับกิวมันนะกดแมงดาบ่อยๆนะ
แล้วหินแตกแล้ว
รักแล้วทารักแล้ว ข้างบนรออะไรทำไม
พีเอ็มเดโวหน่อยพีเอ็ม
ไปไปไป
แอดตันจับดิ
ให้พันก่อนแล้ว
เดินผ่านไปเลย มัน
เอ้ยติดแมงดา
ทำให้หมดทุกอย่างแล้วเอาตัวเองล่อไปหินพอ
เอเอ็มแก้แมงดาพี่ทีเร็ว
อ่ะอ่ะอ่ะสาดตามไปแล้วขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อย ไปเดินมาหินขวากันนะ
ขึ้นมาที่ หมัดเดียว
เอา
หมัดเดียวเอาไม่ได้เหรอ
แล้ว
หมัดเดียวเฮ้ยหมัดเดียวไม่ไม่ได้เลยเหรอ
แกแมงดาทีเป้โอ้โดน
เป้ตาย
มาดาในตี้หน่อย
ตายตาย
แกว่งหมดแล้วเนี่ย
ยัง
เอามา
เร็วๆเทียนแกว่งหมดแล้วจริง
อ้าวเชี่ยแล้วไงโดนขัง
ไอ้เชี่ยโดนใบ
ๆลดไล่หน่อยลดไล่หน่อยห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าข้างหลัง
ไอ้สัตว์เอ้ย
สงสัยจะไม่หลอด
เอ้าใครไป
อ้าวทำไม
เอาพันเรา
เฮ้ยเอ็นเอ็น
เอ็น ที อยู่ที่สามแยกอะ เอ็น ที อยู่ที่สามแยก
สามหนึ่ง
แต่เราวิ่งผ่านได้นะ
จับแล้วเร็วดิ
วิ่งผ่านคิวเลยอ่ะ
ติดพายุอยู่
แอดปั่นในกลุ่ม
ไปไล่สัตว์เสาสองแล้ว
ขวาล่างขวาล่าง
ไข่กันอยู่เกตสองนะ
เออไข่กินกันหลังเกตสองเราต้องบด เอ็น ที แล้วตั้งโซนหน้าเกตสองฆ่าไข่
โซนบันไดมันว่างเดินมาเลย
ตายเมื่อกี้
เกตพังเกตพังเกตมันมันปีให้แล้วเอาพ้นเกตไป
ดีมากไว้ไว้อิ่มกูจะกูไม่ตายแล้ว
เทียนข้าไปพ้นเกตไปโก้ไปขึ้นมาบันไดเลยขึ้นมาเลยเดินผ่านได้ฮะ เดินผ่านได้
เอ็นเอมาช่วยอีกนะ
ไปแก้แมงดาหน่อย
ไปไปชูราโดดจับชูราโดดจับ
ไหลสายหมดไหลสายหมด
จับแล้วดันมา
ลบแรงหน่อยลบแรงหน่อยลบแรงหน่อย
โดนจับวะเฮีย
ตาย
ไว้อิ่มไม่ติดว่ะไว้อิ่มไม่ติดหวยเอ้ยเพิ่งมาติดตอนแม่งระเบิด
เอาให้แตก
เลยการเดียนแต่งหมดแล้ว
วิ่งซ้ายนะเราอ่ะ
บ้านมันสิบหลังไงวอลเนี้ย
จ่อไว้จ่อไว้
เขาโดนอะไรวะ
โดนงอนปิดชั้นหนึ่ง
วิ่งซ้ายเหมือนเดิมใช่ไหม
ซ้ายเหมือนเดิม โอเคไปไปแล้วแล้วไปไปเดินดิ
พี เอ็ม Defender พี เอ็ม Defender
เดวบอสขึ้นมาขึ้นมา
ตายว่ะ
จับหมดจับหมด
จับแล้ว
เดินทับไปเดินทับ กดทับดิ
แก้แมงดา
กดเดินข้างหน้าหน่อยกดเดินข้างหน้าหน่อย
ยกแรง
มันได้แล้ว
โคเมดดิ
มาขึ้นมาดิตรงบันไดรออะไรเดินขึ้นมาปล่อยโซนแล้ว เดินขึ้นมาทับมันดิ
สวยบอยระเบิดสวย
เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาพ้นเกตแล้วโยกแล้ว
โอกาสก็ยังมีอยู่นะแค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียวไม่พอหรอก
ไม่เปลี่ยนไปวิ่งไหลมันโดนไม่ทันมันโดนไม่ทันวิ่งไหล
เร็วเร็วเร็ววิ่งไหล
วิ่งไหล
เบสหน่อย
วิ่งไหลวิ่งไหลวิ่งไหล
พ้นเสาพ้นเสาวากี่มาเสาก่อนเร็ว
โอ้ชาโดไม่ยังไม่ตาย
ขอต่อยอ่ะขอต่อยคนนึงอ่ะ
ยังไม่มีบากิก็พ่นนะวะ
ตรงนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวสิ
แต่อื่นไม่ต้องห้ามมัน damage เบาเคลียร์หุ่นอย่างเดียวเคลียร์หุ่นอย่างเดียว
งั้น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 ตะกันตรงนี้ก่อนเติมมาเติม
ยัดยัด
ว่าเราสู้ได้อยู่แล้ว
มึงอย่าแหลมมาดิถอยมาหลังโค้งดิ
อย่าแหลมออกไปดิมาอยู่ตรงตอนเดี๋ยวจะสั่งดันเองเดี๋ยวแป๊บนึงมารวม
เฮ้ย
ไม่ได้ ไม่ต้องตามหรอก
เล็กมันเล็กมันเล็กมันคิวเล็ก
ไม่อยู่ไหม
สิทธิ์นะสิทธิ์นะ
เฮ้ยอยากไล่แรงขวาว่ะชิบหายละ
เอก
ผมไม่ลบอายุเอ้ยลบ
ดีเฟนเดอร์เปิดไปเลยเปิดดีเฟนเดอร์เลย
ขอเจนเนยืนข้างกำแพงแมนนาหน่อยดิคนนึง
ลบแลนในกลุ่มคนนึงแลนมาแล้วนะแลนมาแล้ว
บอสไหนบอส
นุไอ้นี่ไงดิ
บอสซ่อมหินอยู่
หาย
รถไล่
ลบแลนหน่อยดิเจนี่
วิทย์ไหนเลยวิทย์
อยู่งั้นเลยอยู่งั้นตลอดเลย
บอสส้มเกตให้ขึ้นก็พอ
มีคนคุมแลนดิ
คุมแรงอยู่
เดี๋ยวบอกระเบิดให้
ผมไม่เล่นเทียวหมูด้วย
เกตสามไม่มีหินแล้ว
ไอ้เหี้ยก็กดดิ้งมาช่วยกันหน่อยดิ
เกตสามไม่ตีเฮียอะไรสัตว์
มันตีหินอยู่
จริงปะ
โดนไว้
จริง
หลุดมาได้ไงอ่ะ
กด
กดธงวิวกดธงวิวกดธงเดินไหม
พยายามไปพยายามไปให้เขา
พันอ่ะบ้านอีเอ็กซ์สายบนมาดออ่ะไอ้สัตว์จะแตกแล้ว
อ๋อ
บอสยกอยู่
หินเขาแย่ว่ะ
จับหน่อย
ชูล่าดิเราจับหน่อย
ดันไหนอีกทีป่ะ
ไปไปเข้า
ชูล่าจับหน่อยดิโอ้โหช่วยพันหน่อยใจหน่อยดิ
สวยสวยคนที่ไปสวนบ้านเอ็มดีสวยสวยสวย
มาดอมาดอช่วยพันก่อน
ไอ้บ้านบ้านเราไป
เคลียร์แล้วหินเคลียร์แล้ว
บ้านเราเทออกให้หมดเลย
หมดแล้ว
ไม่ไป
มาดอระเบิดหินระเบิดหินมีคนล่อวะ
ตาแดงมาบ้านเราตาแดงมาบ้านเรา
นาทีไม่
ไม่ไม่เลยช่วยพันก่อนเอ็กโดนแล้วเนี่ย
หมดเวลาแล้วเนี่ย
ช่วยยื้อหน่อย
เฮ้ยดันดันไปดันเข้า
ซีเอฟมันตีอยู่สามตัวโอ้โหเอาไม่ลงชิบหาย